สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ยมาพามากินข้าวคือเก่าครับแต่ก็มีของหวานมานำแตงโมครับ กับช่องศรัณย์ ชาแนลครับผมมามามาพาพี่พาน้องมากินข้าวครับ กินนำกันเด้อมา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  มื้อนี้ได้
ใบพัด
ผัดหมูใส่
มะละอ่อน
มะระอ่อนครับ
มะละอ่อน
มาเด้อครับสุผู้สุคนมากินนำกันครับ มีของหวานมาแซมนำจักหน่อยครับ มื้อนี้ผัด เนื้อหมูใส่มะระอ่อนครับ
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
กินกับข้าวหุงโอ้เข้ากันเป็นหยังครับ
บ้านเราเอิ้นหมากหยังหมากสะเบอเนาะ ซาลาเอิ้นหมากสะเบอ
แซ่บครับพี่น้อง
ครับ เฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้อง มะระอ่อน แต่ว่าเอาไป ลวกกินกับแจ่วก็แซ่บเด้อครับมะระอ่อนเนี่ย มันสิออกหวานๆจักหน่อย
กินกับแจ่วกับป่นแซ่บ ป่นปลา
อากาศกรุงเทพก็ ฤดูหนาวบ่หนาวแล้วครับ ร้อน อิจฉาแต่คนอยู่ต่างจังหวัดเนาะครับเนาะ ได้อากาศหนาวเต็มๆเลย กรุงเทพร้อนหลายพี่น้องเอ้ย
กลางเว็นร้อน กลางคืนก็เย็นๆหน่อยนึง ฮ้อนฮ้อนอีเด่นเลย
ผัดใส่เนื้อก็แซ่บครับ หมากอันนี้มันนุ่มดีครับ
ผัดใส่เนื้อผัดใส่ไก่ก็แซ่บพี่น้อง
คือเก่าครับกินแล้วก็สิเอาจากงานต่อ เฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ มีกินแล้วก็มีเฮ็ดครับ แซ่บครับฝีมือแม่บ้าน
แต่กินได้หลายแล้ว
กินได้บ่ได้มันสิอ้วน อ้วนเนี่ยไปมายากเนาะพี่น้องเนาะ เอาพอดีพอดีนี่ ยิ่งสถานการณ์นั้นนี่ไปไสมาไสยากอยู่
กินของหวานต่อพี่น้อง กินข้าวอิ่มนะ
แซ่บแล้วครับ
แตงโมก็แรงแดง
กิน จำนี่แหละ บ่หมด กินของหวานต่อครับพี่น้อง โอ้เย็นเจี๊ยบเลยนะ
อากาศร้อนๆเรือ
กินแก่ฮ้อนครับผม
เพราะว่ากรุงเทพสิหนาวคือบ่หนาว
บ่หนาวแล้วกรุงเทพ
บัดสิหนาวเต็มที่16เนาะผ่านไปเป็นจน 78ล่ะ ยังบ่หนาวอยู่
อิ่มครับพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเด้อครับมื้อนี้ก็ ส่ำนี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ
ฝาก